อะแหลมเลยแหลมเลยแหลมเลยอะแหลมเลยแหลมเลยแหลมเล
ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วง
ย
ที่สองรายการเจาะข่าวเล่าขำนะครับอย่างที่เรียนให้ท่านทราบแล้วตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษวันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการเจาะข่าวเล่าขำของเราก็เป็นดาราตลกชื่อดัง
ครับ
ซึ่งจะมาร่วมศักราชใหม่ในรายการของเราครับผม เป็นมีเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ท่านจะต้องรู้จัก ถ้าบอกว่า
บอกใบใบ
ใบ้ๆว่าตึง
ใบสักหน่อย
ตึงตึงตึงได้แล้วว่า
ตึงตึงมีเรื่องแล้วอ่ะอ๋อ
มีเรื่องแล้ว ครับขอต้อนรับคุณอ่างเถิดเทิงครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับโอ
ครับ
บัง้ลีบังลี
ย นี่ต้องมีแหลมเลย
อ๋อ
เออแหลม
อ๋อ
นี่ฮะ
เลย
แหลมเลยเพลงของคุณอ่างใช่ไหมที่เปิด
อ่านี่ครับไม้นี้ที่ได้
นะ
วางไป
เหรอครับ
คือเดินเดินเด็กก็ต้องแหลมเลย
อืม อ๋อแหลม
นี่
แหลมเลยนี่อัดไว้นานยัง
เลย
โอ้อ่างนุ่งไว้หนึ่งสองสามสี่
ห้าปีโอ้โหสามปีแล้วเหรอ
สามปี โอ้ ตอนนี้อยู่
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่มึงจะนับเกินให้กูงงทำไมเนี่ย
อ๋อปดียองลองน้ำด
อ๋
ู
อ๋อ
อ
ครับ
เออ
สามปีแล้วนะ
ผม
สามปี
ดับปีแล้ว
ขายได้กี่ตลับ
ตอนนี้ออกขายนะโห ไม่อยากคุย
เออ
ลำตะกองนี่เหมาสองครั้งลง
โอ้โหขายดิบขายดี
ฟัมอยู่ตรงหนังอ่ะนี่ล้อเล่งล้อเล่ง
ลำตะคองตื้นหมดแล้ว
เอ
เอาทำไมถึงตื้นอ่ะ
อ
มีแต่เทปตลกเทปนักร้องไปคว่ำอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหเยอะเลย
เอ่อถ้าอยากฟังแหลมเลยก็เข้าไปที่
อ่า
YouTube เลยไหมเข้า YouTube
อ่าอยู่ภูมิอ่างเกิดเกิง
อ่าเกิดเทิง
อืม
แหลมเลย
แหลมเลยก็ได้ฟังกันเลยอ่ะ
ครับ
ครับผม
นี่ครับคุณอ่างเถิดเทิงก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือเขาพูดเสียงเสียงก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
นะ
ครับผม
นะเป็นมาตั้งกำเนิดด้วยฮะ
อ๋อพูดง่ายๆว่าออกจากท้องแม่มาก็พูดอู้อี้อู้อี้เลย
โอ้โหนี่
อ๋อ
อ่า
พรสวรรค์ดีนะ
อ่า
ออกมาปุ๊บวินาทีแรกโอ้แอโอ้อีเลยเหรอ
เออเด็กเด็กบางองออกออกมา
พูดไหม
เออ
เอาแหวะเอาแหวะ
เออ
แต่อ่างออกปุ๊บอู้
อืม
โอ้อีโอ้อี
อี้อู้อี้เลย
แล้วพอโตมาทุกวันนี้ก็ยัง
อู้อี้อู้อี้แอ
ไม่มีพัฒนาเลย
เนี่ยครับ อ่ามันเป็นเอกลักษณ์ของตัว
อ๋อ
โอ้โหไปไปไหนก็อู้อี้อู้อี้เยอะเลย
เอกลักษณ์ เออ ครับพี่คุณอ่างคุณอ่างเป็นคนจังหวัดไหนครับเกิดที่จังหวัดไหน้
ครับ โอ ปูง่ายๆบ้านเอออยู่ยุทธยา
อ่า อยุธยา
นะครับแต่บ้านพ่ออยู่ยะโสกอง
เออ เอออ๋อ
กล่องข้าวน้อยข้าแม่
อ๋อ
แต่หางเหมาอยู่วังบานน้ำจง
เออฮะ
อ๋อวัดบางน้ำชน
เออตรงตีน
นี่
บางน้ำยนต์
ตะพานกรุงเทพ
กรุงเทพใช่วัดบางน้ำชนนี่
อ๋อ
ได้
พูดไทยจะให้ผมแปลแปลทำไมอะพี่
เอ
แบบ
พูดไ
ก็
อ
ไทย
ฟังเอาพูดไทย
เออ
อยู่อยู่
ด้วยเหรอ
เหมือนพี่โอเลี้ยงฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ตัวกลาง
เออวัดบางน้ำชน
เอ อ
เออ
อยู่ตรงตีนสะพานกรุงเทพไง
ได้
แล้วเป็นยังไงถึงได้
ไม่
โอ้
เข้ามา
ต้องพูดถึง
นี่นี่นี่
ทำมันต้อง
พูด
พูดอย่างเดียวเหรอ
เออเออ
เดี๋ยวเวรกรรมมีจริง
เออ
จะเป็นแบบอ่างเหรอโอ
โอ้ โอ้ย
เอ้อ
เออแล้วยังไงที่ได้เข้ามาสู่วงการตลกแรกๆเลย
โอ้โหแรกๆนะอ่านอยู่วัด
เล่นเล่นลิเกก่อนป่ะ
อ๋อยังครับ
ยังใช่ไหม
อยู่วัดเหรอ
ตอน ตอนนี้อยู่วัดบ้านน้ำจง
เออ
เออ
แล้วมีตลกคณะเพื่อนอิสระ
อิสระ
อิสระ
เออเพื่อน
อืม
เออ
อิสระนะ
มีใครบ้าง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ก็พี่ตู้
ตอง
พี่ตู้
เออ
เออดูหรือเข่งอ่ะ
เท่ง
พี่เท่งทุกวัน
อ่
เถิดเทิง
นี้
โอ้เท่งแต่เตืองไงนะอ่า
าควร อ่า เออเราอยากเล่นเราก็ไปบอกพี่
เออ
ผมอยากเล่นตลกเฮ้ยจะเล่นได้เหรอ
ของเขามาเล่นที่ร้านกันเองใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ครับไปเล่นงานวาง
อ๋อวัดบาง
อ๋อ
แล้วแล้วพอดีนั่งกันไปที่ร้านกันเองเออ
น้ำชน อ๋อไปนั่งคุยกัน
ไปนั่งคุยกันว่าเออเด็กหนูอยากเล่นจริงเหรอ
อ่า
นั่งผมครั้งแรกกรุงงงคอมเบก
กรุงทน
เออ
กรุงธนคอมเพล็กซ์
อ่านะครับ
กรุงธนคอมเพล็กซ์นะ
กรุง
ครับผม
แม่อุงองอเอกนะ
งงคอมเบกเลย อ่านี่นี่นี่
ฝั่งทนนะ
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่ฟังเป็นอะไรนะ
นี่อ่า
ฮะ
ผมฟังเป็นชุมชนคลองเจ็ด
โอ
เออ้
ยจะไปทำไม
ไม่ ไม่มีคาเฟ่ไม่มี
รถได้ ไม่ม
ไม่มีนะ
ไม่มี
ี
เออนึกว่าไปชุมชน
เออ
ออก
คลองเจ็ด
ไม่ได้
มาโชว์ครั้งแรกกับกับคุณเท่งไงนะ
กรุงทน
กรุงเองครับแล้วแล้วพอเล่งไปเล่งมาเล่งมาโอ้
เออ อ่า อ่า
นึกยอก
เออแกหำ
ทีมแตกอีก
วายเสียเติม
อ้าว
ตอนนั้นพี่เท่งขึ้นพี่หม่ำ
อ่าได้
พี่เท่งขึ้นพี่หม่ำ
ได้ครับ
ทีมแตก
แล้วไปอยู่ไหนแล้วหักหักเหไปอยู่ไหน
คือจริง หางเหมาอยู่ใจได้
มาอยู่สายใต้เอ้าก็เป็นตลกสายใต้เหมือนกันดิ
เออ
ผมตลกเกบี
ตลกเกรดบี
อ่ามันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เกจีเกบีเอเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อีก A B C
อ่ะ
มีด้วยเหรอ
มี
สามร้อย
สามร้อยทุก
เออ
กองสองใบ
คณะ
อ่า
เหมือนกันชีวิตเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
สารายาสายสี่นี่ขี้พึ่งเลย
อ่า อืม อ่า
นะร้านแสงเพชรป่ะเนี่ย
อ่า ล้างแรกมงล้างหกขา
ร้านคือ โอ้โห
เอ
โอ้โหมึงเล่นมนต์รักโภคาด้วย
โอ้ไปครับเอาแปดจะนั่งอยู่โอ้ตลกมาแล้ว
อ่
แล้ว
มาตีหัวแล้วก็รับตังค์กลับบ้าน
า เออแล้ว
แล้วทุกทุกวันนี้อยู่มาร้านโมราคา
โอ้ครูวันนี้ก็
ยังอยู่
ยังอยู่แต่วังเวงวังเวงหน่อย
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อแล้ว
นะครับเพราะเศรษฐกิจแบบนี้
อ๋อพอหลังจากนั้นหลังจากคุณเท่งแยกไปแล้วก็
ครับ
อ่าก็เลยมาแยกมาทำเอง
มาไม่ไม่ทำเองก็หาเหงไปอยู่ใจใต้
ลุยเอง ไม่ เออเออ
ไปเจอใคร
ไป ขอพี่ดาวคางตะวัน
อ๋อดาวทันตะวัน
ดาวทันตะวัน
อ่า
อ่าตอนนี้ไปอยู่ใต้แล้วล่ะ
อืม ใช่ใช่
นะ
ไปอยู่ได้
กับเอกชัยศรีวิชัย
นะครับไปอยู่พี่ได้ไปอยู่พี่ดาวเด็กออกมา
นะ เออ
ทิ้ง
ไปอยู่ไหน
เออ
คิดว่าเฮ้ย เขาก็ชอบอ่าง
เออ
เออ
เขาก็ชอบมามาพูดเรา
เออ
มีตลกอันนั้นแรกที่เราอยากเล่นด้วย
เออ
ใคร
โน้งเชิญยิ้ม
โน้ตเชิญยิ้ม
เน่เนี่ยครับไปอยู่พี่โน้งเจ๋ง
เออ เออพี่โน้ตเอามาอยู่ด้วย
มาอยู่
ตอนนั้นชื่ออ่างยัง
ตอนนั้นชื่อปื๊ก
ใช่ไหมอยู่กับพี่โน้ตชื่อปื๊ด
เออ
ปื๊ก
ชื่อไอ้ปื๊ด
ปื๊กเชิญยิ้มหนังเรื่องแรก
เออ
แอบคงข้างบ้าน
เออแล้วอ่างคือใครใครแต่งให้อ่างใครตั้งให้
อ่างนี่อ่าง
ใครตั้งให้
มาติด
พูดง่ายว่าอยู่วัดเลย
เหรอ
เมื่อก่อนอ่างจะพูดกี่ต้องตบ
ติดอ่างไง
ต้องตบมาต้องตบ
ถาม
ต้องตบ
อ่า
แล้วไปชื่อ
ถ้าไม่ตบมันพูดไม่ได้
ไม่ ถ้าไม่ตบมันก็ติดอยู่อย่างนั้นนะ
อย่างนี้เลย
เนี่ยแต่พอมาอยู่วงการตลก
เออ
ได้ฝึกได้พูด
อ๋อ
เนี่ยครับมันเลยเป็นเอกลักษณ์เลยครับ
อ๋อเป็นเอกลักษณ์ไปเลยนะ
ครับแต่กว่าจะมาตรงนี้ได้โอ้โหยอมรับเลย
อืม
ว่า
อ่า
จุกย่อมาก
อ่ะ
อะไรนะ
จุกย่อมาก
อ๋อเขาบอก
อ่าจุก
ยุงชุมมาก
โอ้โห
เฮ้ย
เขาบอก
จะเอามาทำไม
เขาบอกจุกมากจุกยอกมาก
โอ้โหจุกอีไหนเดินเดิน
โอ้ย เออถูกต้อง
จุกย่อแบบว่าฝ่าจะมาอยู่
เออ เออ
เออ
อ๋อ
วงการนี้แล้วคงเขาติดป่า
เออ
สุดยอด
เออ
สุด
มาก
เอ
ยอดแล้วที่มาที่ไปของไอ้ตื่นตื่นตื่นเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงถึงได้ไม่ได้คนติดคำนี้อ่ะ
อเนี่ย โอ้ มันมีครับ
อ่า
มันมีวันนั้นที่ไปเล่นงานนอกกับป่าโน้ตเยินยิ้ม
อ่า อ่า
อ่า
เราอยากให้ชาวคณะยิ้มสนุกสนาน
เออ
แล้วเราก็เพิ่งเอาไปอยู่ใหม่
สร้างบรรยากาศจะสร้าง
เออ
ๆย่างบรรยากาศให้เขาเออ
บรรยากาศคึกคืนหน่อยคึกคืนเออ
เออ
ต่างองค์เฮียหมดเราก็บอกเดินเดิน
เออ
อืม
ป่ามาแล้ว
เออ
อ๋อ
เลยมันไปมุกเล่นบงเวทีด้วย
อ
อ่า
แล้วก็วันนั้นเออด้วยจังหวะ
ืม
ป่าขอเที่ยงเรา อยาก ทำอะไรก็ได้ให้ ป่าของไม่
ไม่เครียด
ไม่เครียดอ่าอ่า
เครียด นะครับ อ่าแล้วพอป่าของไม่เครียดเราก็มันก็เป็นเอกลักษณ์มาเลย
อ่า อ่า อ๋อ
ก็เราก็โดนแกล้ง
เออ
เพราะป่าเขาเล่นเขาก็จะมาเล่นกับอ่าง
แกล้งเราอ่า
แล้วเราก็ไม่มีอะไรเราก็เอามุกที่เรามันหลุดออกมาเอง
เออ ฮะ
มัน
ธรรมชาติ
มัน
มัน
หลุด
หลุดออกมาเอง
ปลาดุก
มันหลุดออกมาเอง
โอ้ลงออกมาเอง คือเราตื่นตื่นนี่คือปลุกอะไรปลุกปลุกปลุกพระเหรอ
มันหลุดว่าเฮ้ย ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
ปลุกพระหรือปลุกอะไร
ปลุกของ
ปลุกของมีของในตัว
อะ ไม่ไม่ปกเนี่ยปก
โอ้โห
อะไรอะไรเนี่ยโอ้โห
เนี่ย เน่เน่เห็นไหม
โอ้โหสักด้วย
อ่า
เน่เน่
อ๋ออ๋อปลุกนี่เลย
เน่เน่ ปกนี้เพราะตรงนี้เมื่อก่อนเป็นแองมรกต
เออ อ๋อ
อ่าแต่พอมาอยู่กับป่าโน้งก็ต้องเล่นอีกการ
อ่า
ก็คือก่อนหน้า
หนึ่ง
เออ
นี้อยู่กับพี่หนูเชิญยิ้มหรือ
เออ
อ่
หนูเชิญ
หนูคลองเตย
า อ่า
ยิ้มนะครับหนูเชิญยิ้มคำยิ้ม
ครับ
อ่า
แล้วก็ไปขออ่างกับป๋าว่าอยากได้ตัวนี้
อืม อ๋
เลยมาเปลี่ยนชื่อ
อ
เอเลี่ยงคลองเตย
นี่
อ๋อ
อ่างนุ่งเกิดเกินเป็นตลกยามดื้อแต่ต้องหางเหมากลับบ้านเก่า
อืม กลับมาชื่อเดิม
ดื้ออ่าง
อ่าง
พอป๋าบอกว่า
อ่า อ่าง
อ่าง
มันเข้ากับเราแล้ว
ได้
character
อ่า
แล้ว
character
ลงตัว
มีหนังอยู่เรื่องหนึ่ง
อ่า
เทวดาตกมัง
เออเออ
อ่า
ดื้ออ่างกับดื้ออึ่ง
อ๋อ
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างแต่
อ๋อ
อ๋อ
ว่าจริงแล้วดื้ออ่าง
อืม
อืม
เพราะว่าอ่างนี้ไปไหนอุกงเขาก็
รู้จัก
รู้จัก
รู้จักแต่เราดีใจ
อืม
อืม
เอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเราอยู่วังทำไมเขาไม่มา
อืม
เอ
งาน
เออ
อะไร
อ
ตอนนี้เริ่มดังขึ้นดังขึ้นแล้วเถิบเถอะ
เออมัน ไม่ดังมันคือ
อ่า
มีชื่อเสียง
คงชอบ
คือเวลา
เออ
นะครับ
เวลาเข้าไปถึงงานปุ๊บเขาเขาก็ทักแล้วเอ้าโอ้ไอ้ง่อยมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เออ
งอยไหน
เออ
บอกแฟนๆด้วย
อ่า
ทำไม
ขามันเป็นโรคโปลิโล
อะไรนะ
อะ
เออ
ขา
อะไรนะ
เอางง
เป็นอะไรนะ
ไปไป
งงงง
ไปเตะหลักกิโล
โอ้โหไปเตะทำไมมันเป็นโรคโปลิโล
จะกินไมโลเหรอ
อ๋อ
โอ้โหเดี๋ยวปะเหนียวเลยพูดง่ายๆขามันรีบ
อ๋อรีบ
รีบไปไหน
อ่า
รีบไปไหนอ่ะ
อ่ารีบมารายการดีๆแบบนี้
อ่า
ชื่อรายการอะไร
เจาะ
ชื่อรายการอะไร
ชื่อรายการอะไร
เจาะข่าวเล่า ขำ
เออ ดูอยู่ว่าเคยดูว่า
โอ้โหนี่แฟนคลับเลย
โอ้ดูอยู่
เออ
อ่า
ฮะ
มีมีทุกวันอะไร
วันเสาร์
เสาร์ป้ามึงสิ
เออ
โอ้โห
ไม่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยวันเสาร์
อ้าว ได้
เดี๋ยวนี้วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
อันนี้ล้อเล่นล้อเล
เออ
โอ้แต่
อ๋อเขาเคยดู
่น
ก่อนนี่มี
มาก่อนไง
เออ
มีอย่างนี้ด้วยที่เอกลักษณ์ล้อเล่งอ่าอ่า
เออได้ เล่นนะ
เออ
เออแหมปีใหม่แล้ว
อ่า
อะไรเก่าๆก็กินใหม่
ใช่
อ่า
ใหม่ๆก็ต้องมา
ยกตัวอย่างอะไรเก่าทิ้งรถรถเก่าๆ
อ่ะ ทิ้ง
บ้านเก่าๆ
ทิ้ง
เมีย
ทิ้ง
อ้าว
เอา
ไปทิ้งเมียเก่าทำไมอ่ะ
ก็หาใหม่
หาใหม่เดี๋ยวก็แผลใหม่ตามมาด้วยหรอก
ฮะโอ้ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
เอ อ
แล้วช่วงมีช่วงหนึ่งหายไปไหน
โอ้ช่วงนั้น
ช่วงหนึ่งหายไปไหนทำธุรกิจเหรอ
ช่วงนั้น ไม่โอ้ช่วงนั้นที่หายไปเพราะว่า
อ่า
ไปไหน
ไปขาย
อ่า
ไก่ย่าง
เหรอ
อ๋อใครไก่ย่างอยู่ที่ไหน
ราชบุรี
อ๋อ
ราชบุรี
แล้วช่วงนั้น เราก็ อยู่ดวงเดียว
อืม
ครับ
แม่ก็เสีย
แม่เสียด้วย
อ่า
พ่อก็เสีย
แม่เสียกับพ่อเสียทำไมไม่เอาไปซ่อม
อืม
อ๋อพอดีพี่เบิร์ดเขามีงานนอกมัง
ซ่อมได้
ไม่ใช่เขาหมดอายุ
เออเขาหมดอายุอ๋อเออ
เออ แล้วหายไปปุ๊บไม่ไหว
เออใช่ผมเคยไปเจอที่งานวัด
ที่งานวางงานนะครับที่งานวางราชบุรีโพคาราม
เออใช่ป่ะ เออ ใช่แล้ว
ขายไก่ไม้ใหญ่
เออไก่ไก่
ขายไม่ไหวเรารู้ว่าแฟนคลับรอเราอยู่
เออ
นี่ไง
กลับมากรุงเทพมีหนังเรื่องแรก
อ่า
เรื่อง
เรื่อง
บุปผาราตรี
โอ
โอ้โห
แลม้บ้า
อืม
แล้วก็ฟ้าใสใจจึงบาง
นั่นไง
อืม
นี่แล้วก็มาอีจมสมหวัง
เออ
อ่
โอ้โ
ใช่ใช่
า
ห
เพราะว่าตอนนั้นผมแบงๆด้วย
ครับ
อืม
ที่ให้กำลังใจ
อืม
แต่ว่าอ่างมาโดน
โอ้
ครอบครัว
อืม
โอ้มีปัญหากับครอบครัว
อ๋อ
แตกแยก
อืม
เมียหนี
มีแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย
ไม่หนีคือพาเราไปดูด้วย
เออ
เออ
แล้วเราไปเล่นงานนอก
เออ
แล้วเขาไปย่อมอบต
อ๋อไป
อืม
โอ้
ชอบอบต
เมีย
อ่า
คือเมียเราเนี่ยไปล่อกับอบต
เฮ้ย
อ่า
ไปล่อหลอกกันเฉยๆ
ว่าไม่ได้ไปรอบไปกินข้าว
ไปชอบไปชอบโอ้
เออ
เออแล้วก็เราก็งงเอ๊ะทำไมเมียไปบ้านนี้บ่อย
โหเลย โอ้ เออเออ
นึกนึกว่ารู้จักกันนึกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชอบ
เออ
พอเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ไหนได้
จริงๆแล้วเอาเมียเราไปกินเออ
ไม่แต่งงานแล้วใช่ไหมแ
แต่งแล้ว
อ๋อไม่
ต่งงาน
ส่วนนั้น
แต่ตอนนั้นยังไม่ใช่ยัง
ได้
ไม่ใช่คือ
คง
ไม่แต่ง
แต่งนี้คงใหม่
คือคือมีเมียแล้วใช่ไหมมีเมียแล้ว
อ่า
เมียเก่า
คนที่
เมีย
เขา
คนที่เมียคนแรกใช่ไหม
เก่า
คนแรก
อ่า
ที่อยู่กับเรา
อยู่ราชบุรี
นานไหมอยู่นานป่ะ
ก็อยู่ก็มีลูกชายคนหนึ่ง
อ๋ออยู่
ชื่อน้องเฮง
เสร็จแล้วพาไปเล่นงานบ่อยๆไปเจออบต
อ่า
เขาก็เลยไปกับอบต
อ่าเขาไปอบต
โอ้โห ทำไมทิ้งอ่างไปได้ไง
เอ้ยเดี๋ยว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 มีลูก
เพราะว่าเราต้องรอเขาเพราะว่าผมขับรถ
เออ
ไม่ได้
กลับกรุงเทพไม่ได้
เออ ไม่ ครับต้องรอเหรอ
เนี่ยครับ ต้องรอเขาต้องพึ่งเขา
แล้วคนพี่พี่นึกสภาพมันขับรถสิ
ไม่
เออ
พี่อะไรล่ะพี่
แล้วมีลูกอยู่มีลูกป่ะ
มีลูกเหรอ
มีครับ
เฮ้ยทำเป็นเหรอ
อ่าเห็นแบบนี้นะทำไมคำฝรั่งกลับบ้านไม่ได้
เออเออ เอ
เอ
โอ้ขโมยพาสปอร์ตมันเหรอ
อ
ขโมยรองเท้าออกมาแหม
ไปขาดมุกเขาอีก
โอ้ยอย่าขาดเลย
เออ
เออ
ทำไมอ่ะ
แค่ตอนนี้ก๊อปปี้จะแดกกว่าบ้างแล้ว
เอ้าเออเห็นว่ามีก๊อปปี้
เอ
ก๊อปปี้เยอะ
เยอะอะ
โอ้โหเยอะมาก
ก๊อปปี้เยอะ
ก๊อปปี้อ่างเนี่ยมีคนเอาไปเล่นเยอะแยะ
เลย
นะ
ขอบคุณมากเลย
ทำให้มีชื่อเสียงนะ
เอ้ยขอบคุณ
เออ
ทำให้เขามีชื่อ
ยังไงขอบคุณ
โอ้โห
เสียงกันนะ
นะขอบคุณ
ดีมากเลยขอบคุณมากแต่
ครับผม
อ่า
บอกด้วย
ว่า
ทำไม
เอาไปดีเพราะว่าคงได้รู้ว่า
อ่า
อ่างหายไปไหน
เออ
เออ
เหมือนรายการเนี้ย
ครับ
อืม
อ่างขอขอบคุณด้วย
อ่า
แล้วเอามาต้องรับปีใหม่
อ่า
ปีใหม่ด้วย
ได้
ให้ความสุข
นี่
ทุกครั้งด้วย
แน่นอน
ครับ
นะครับ
ใช่แล้วเห็นไหมล่ะตอนนี้ไม่ได้หายไปแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
เออ
อ่า
แล้วทีมงานตอนนี้ก็ยุคใหม่
เหรอ
ชุดใหม่เลยมีครบเซตเลยครบทีม
ได้ครับ อ่า กรุ๊ปแดง
อืม
เออ
ครบทีม
เออ
อืม
แต่ตอนเนี้ย
อืม
ยังเหลืออยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
ที่เปลี่ยนไม่ได้
คือ
อะไร
เมียใหม่
โอ้
อ่าเพราะคนนี้เขาดี
มีเมียใหม่แล้ว
เออ
มีเมียใหม่
โอ้โหรูปร่างไม่น่าจะชู้เลย
เจ้าชู้
โอ
ว่ะ
เจ้าชู้
้ เห็นแบบนี้มีเมียเป็นพัน
โอ้โห โอ้โหเมียพันคนอ่ะ
ถ้ามีอีกก็ต้องจ่ายพันหนึ่ง
โอ้ย
ล้อเล่งล้อเล่ง
มีอีใจฟังหนึ่ง
เออล้อเล่งเออ
โอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงแล้วกับเมียในสามชั่วโมงเนี่ย
ได้อ่ะสามชั่วโมง
โอ้
สามชั่วโมงสามชั่วโมง
เลยอ่ะ
อึดอึดเหรอ
คือเตียงไม่ได้ นี่นี่ก็เป็นคนอื่นจะดัง
เออ
นะครับแต่ว่า
นะฮะ
คนเรา อย่าให้เขาเล่นมุกที่ดักเราไว้
เออ
เออ
เพราะเพื่อไม่หายไปไหน
เอ
อ่
นะครับครับ
อเห็นไหม
ายังไม่
ผม
ดีดี
หายยังอยู่
ยังไม่หายครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ครับผม
ยังอยู่ครับ
แล้วมีปัญหาไหมเวลาเวลาพูดเนี่ยเวลาพูดไม่ชัดเนี่ยเคยมีปัญหามีอะไรไหมที่พูดตึงอึงไม่ชัดเนี่ยพูด
เวลาเมื่อก่อนเนี้ย
อ๋อ
ไปสนทนาไปเจรจาใครเนี่ย
เมื่อก่อนเนี้ย
สื่อสารกับใครอย่างเงี้ย
สื่อสารกับใครเนี่ย
เวลาคุยโทรศัพท์
เออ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 
โอ้โห
เออค่าโทรศัพท์แพงไหมเดือนหนึ่ง
ก็เดือนหนึ่งก็เติมหกใบ เติมหกใบแล้วดูคิดดูกว่าจะกดหมายเลขได้
เออ
แต่ตอนนี้ก็มีภรรยา
เออ
เออรับงานให้
ดูรับให้
อ๋อ
อ๋อเป็นภรรยาเป็นผู้จัดการด้วย
ผู้ให้ผู้ให้เ
เออ
อ๋อ
พราะเคยมีอยู่งานหนึ่ง
เออ
เป็นไง
ติดต่อมาอีได้
เออที่ใต้
เออ
อ่าเรานุ่งก็บอกเล่นที่ไหน
เออ
เออ
กระบี่
เออ
เออ
เราเกือบไปรอที่บางกะปิ เนี่ย เออ
พอเมียรับไม่รู้เรื่อง
ไม่ผมรับเอง
รับ
รับ
ครับ
เอง
เอง
รับเอง
โอ้บอกกระบี่เราจะไป
นั่งเวลาเลย
เจ้าภาพ
แต่เจ้าภาพที่กระบี่ก็รอ
รออยู่
เจ้าภาพให้ไปโน่นเล่นที่กระบี่
แต่เราไปรอที่บางกะปิ
ฟังนี่ บางกะปิ
โอ้โห
กระบี่กับบางกะปิ
นี่เลยกูวันนี้
เออ
ให้เบอร์เพื่อน
อ่า
เออ
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเก๋
อืม
เออ
อ่า
เออ
เออ
โดยใหญ่เขาก็ดูแลอ่าง
อืม ดูแลให้
เขาก็รับงานง่าย
คุณเก๋เนอะคุณโก
โอ้
นะ
กิเชิญยิ้ม
ไม่
อ่าอ่านะครับ
ถ้ารับงานเองนี่ปัญหาเกิดแน่ๆ
ครับ
ครับ
เออ
ผม
ผม
เดี๋ยวเวลาขอเบอร์โทรศัพท์อ่าตั้งปูจากกลางเบอร์อ่าอับอะไร
ได้ โอ้โห นะ
สูงสูงสูงแปลกแปลกแปลกเก้าเก้าจดไม่ถูกเลย
นี่ รับงานไม่อะไรแต่เวลาเลิกแล้วไปรับเงินเนี่ย
อ่า เออเออยังไง
ลูกน้องเบื่อ
ยังไง
เรื่องอะไร
ทำไมอ่ะ
รอยันเช้าอ่ะ
เอ้าทำไม
ไปอมเขาเหรอ
กว่าจะเดินไปถึงเจ้าภาพมา
เขาต้องให้หัวหน้าไปรับเอง
ได้ครับผม
ต้องเดินไปต้องเดินไปเองด้วย
ได้ครับโอ้เนี่ย
โอ้
เออ
เนี่ยเขาเล่นขำเวลาอะไรผมเคยดูผลงานบ่อย
ได้ครับผม
ครับ
บุคลิกเอกลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้เองนะ
ครับผม
บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นโดยธรรมชาติ
อ่า
แต่ก็แบบว่าเอาก๊อปปี้เราไป
ครับ
อ่าแต่นี่ของแท้แน่นอน
แต่ว่าบอกทางบ้านด้วย
อ่า
ไม่ต้องถาม
อืม
ไม่ต้องหาว่าอ่างแกล้ง
อืม
พูดง่ายๆอ่างเดินได้ก็คือบุญของอ่างแล้ว
เอ
อ่
ตอน
อ
า
เด็กๆขาเล็กนิดเดียว
เออ เหรอ
แต่พยายามดูด้วยตัวเอง
อืม
เพื่อคำพูดที่ พี่ชายดูกูเราว่า
ดูถูกเหรอ
อ๋อ
เราจะทำงานอะไรหาเลี้ยงตัวเอง
เหรอ พี่ชายดูถูกด้วย
อ๋อ
ครับผม
โอ้โหไม่น่าดูถูกน้องเอง
ก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เรา
เอ
เออ
สู้
อกูวันนี้ ได้อุกงด้วยด้วย
อ่า
พี่ๆด้วยเจ้านายด้วยด้วย
อืม เออนะ
นะครับแต่อ่างไปกูงานจะโดงว่าแกล้ง
เออ
น่ะ
เด็กแกล้ง
เออเออ
แต่บอกเลยจะแกล้งให้เมื่อยทำไมวะ
เออใช่ เสร็จ
เออ
คือเคยเคยเล่นหนังคนอ่างเรื่องหนึ่ง
ครับผม
อ่าฮะเรื่องเรื่องอะไร
อ่าคนบอผีบ้าประชาแตก
อ่าได้ครับ
อ่า
อ่า
นี่เป็นเรื่องนะ
เรื่องที่ที่เคยเล่นกับเขา
อ่า
อ่า
อ่าผมเป็นมกทายกเขาเป็นผี
เบมผีเลเดียง
อ่
อ่า
ผมเป็นม
า
เบมผีเลเดียง
กทายก อ่าที่ที่ตอนนั้นโอ้โหเขากำลังเรียกว่า
อ่า อ่า
คำพูดบางคนคิดว่าเขาแกล้ง
ได้ได้ครับ
ไม่ใช่อย่างมดอะไรนะคิดเร็ว
อ่ะมงกักอี
เออเออเห็นไหม
มดกัดอะไร
มงกักอี
เออ
แปลดิพี่เขาว่า
ฮะ
มงกักอี
อ่าอ่า
มดกัดผี
อ่า
เออเห็นไหม
แล้วมีหนังอยู่เรื่องหนึ่ง
เออ เรื่องอะไร
อ่า
อีนายจีวิเล่นกู้กับเก้งเกิน
อ่า เรื่อง
คือเรื่อง
แอบคงข้างบ้าน
โอ้เรื่องนี้ดี
เออ
อ๋อ
ดีดี
แค่ขามเมียเขา
เออ
เออ
ปี้แวว
พี่แวว
พี่แววปี้แวว
พี่แวว
อ่ะเห็นไหม
เออเห็นไหม
อ่า
ปี้แวว
เออ
ก็เรียกว่าอะไร
อ่ะ ปี้แวว
พี่แวว
แล้วไป
ปีแววปีแววแหละ
เออ
เออ
จริงๆแล้วเอาบีบคอแทบตายอ่ะ
เอ อ
ตาหนังอ่ะ
ฉากนั้นเกือบตายแล้วโดนบีบ
นี่แหละ
ต้องมีคนมา
คอ
เออ
แปลว่าอ๋อเนี่ย
นี่ ก็เป็นจริงก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เออ
ครับผม
ไม่ใช่เสแสร้งบางคนมาแกล้งพูดแกล้งแล้วมันไม่ใช่
อ่า
ครับ
นะเดี๋ยวช่วงหน้ายังคุยต่อครับเรื่องราวของคุณอ่างเถิดเทิง
ครับ ครับ
ช่วงนี้พักสักแป๊บหนึ่งครับผม
ครับอ๋อ
ครับ
อะแหลมเลยแหลมเลยแหลมเลยอะแหลมเลยแหลมเลยแหลมเลย อะ แหลม ดาวัน